พี่มิวเหรอคะ ก็อาจจะแบบสะสมมาจากตอนช่วงงานเยอะแหละ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าละครเพิ่งปิดกล้องไป
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็โอเคสบายๆค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นหวัดอยู่
เสียงอูอี้เหรอคะเห็นบอกว่าผอมลงไม่ค่อยได้
อูอี นี่คือตอนนี้ได้ยินแค่ข้างนี้ข้างนี้นะเพราะข้างนี้อื้ออยู่
อันนี้คือได้ไปหาคุณหมออะไรไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนก็เป็นหวัดอะไรเงี้ยปกติก็กินยารักษาเอง
กี่วันแล้วคะเป็นมากี่วันแล้ว
เป็นมากี่วันแล้ว
ก็4ได้แล้วมั้งคะ
ค่ะต้องไปรักษาตัวไหมคะพักงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องพักงานเลยค่ะ นี่เป็นหวัดมานี่ก็มางานได้ไม่เป็นไร
กลัวมันจะเป็นแบบ
กลัวว่าจะเป็นไข้ขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมหนักเลย
นานแล้วนะ
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นหรอกมั่นใจเลย
ใช่
พี่เต๋อเป็นห่วงไหมคะ
ค่อนข้างมั่นใจ เขายังไม่รู้เลยมั้งว่าเราเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะล่าสุดเขาไปออกรายการหนึ่ง
ล่าสุดทำไมคะ
เขาก็บอกว่าสเปคเขาชอบผู้หญิงตัวเล็กแล้วหัวเราะตลอดเวลา
หรอ
เป็นมิวแน่ๆ
เป็นเราแน่ๆอะไร
ผู้หญิงบางคนก็หัวเราะตลอดเวลาเหมือนกัน
แล้วเราหัวเราะตลอดเวลา
เราหัวเราะ
เราก็ไม่ได้หัวเราะตลอด ใครจะไปหัวเราะตลอดเวลาถูกไหมคะ เราก็แล้วแต่ว่ามีเรื่องอะไรตลกหรือเปล่า ตลกก็หัวเราะ ไม่ตลกก็ไม่หัวเราะ
เขาบอกว่ามิวเส้นตื้นทำอะไรก็ตลกไปหมดเลย
ก็เป็นคนเส้นตื้นค่ะ ก็เป็นคนหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยเมื่อกี้ขนาดแสดง หัวเราะเลย
เสียงขึ้นจมูกดีจังเซ็กซี่
ใช่ แล้วไม่แล้วมาพูดเสียงดังเลยป่ะเนี่ย เพราะไม่รู้สึกแบบหูอื้อข้างหนึ่งอะ
ค่ะ
เออ
รู้สึกไงบ้างที่มีคนยุยงส่งเสริมแบบว่าต้องพี่เต๋อแน่ๆ
ก็ไม่ว่าเขาน่าจะแบบ เห็นเวลาอยู่ด้วยกันเราก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างงี้มั้งคะ
อ่ะพี่ถามนิดนึง
อินจากหนังอะไรเงี้ย
เห็น
อ่ะมิว
ค่ะขอบคุณค่ะไหม
อาจจะเปิดแล้วใช่ไหมคะ
จะถาม เออ
อันนี้อาจจะเปิดแล้ว
จะถามว่ามันมีในเพจใต้เตียงอะค่ะเขามาเขียนว่าที่มิวเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยไปไหนมากับพกอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเข้ามาเมนว่าไปจริงอะไรอย่างเงี้ยมีรูปนู่นนี่ด้วยเรากลัว
เห็นรูป
ไปอะเคยไปอยู่แล้วไปอะเคยไปอยู่แล้ว
ไหมว่าเดี๋ยวมันจะโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราไม่ได้ไปสองคนเรามีคนอื่นไปด้วย
อืมแต่ตอนแรกให้สัมภาษณ์ไปคนก็เข้าใจผิดไงค่ะว่าเราแบบพกเม็ดหรือเปล่าอะไรเออ
อ๋อเหรอ ไม่เคยอะเคยไปเพราะมิวบอกว่ามิวก็ได้เจอบ้างแฮงเอาท์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยไปสองคน
อืม
อ๋อแต่ไม่ได้มีอะไรกันนะ
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นโสดแล้วไม่ฮอตจังนะฮะ
ลา
ไม่ฮอตหรอก แต่ว่าตอนนี้ร้อน
หนักใจมากไหมคะหนุ่มๆในสต็อกเยอะมากตอนนี้เป็นข่าว
ไม่มีหนุ่มในสต็อกสักคนเลย
เหมือนเราเป็นข่าวกับหนุ่มๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าโสดมั้งคะแล้วคนก็เลยแบบว่าจับโยงคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ทำตัวลำบากไหมพอแบบว่าไปไหนมีแต่คนถามถึงแต่หนุ่มๆอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ลำบากนะคะ เราก็ทำของเราค่ะ
ฝั่งนู้นมีล่าสุดอีกฮะ
มีล่าสุดอีก
ล่าสุด
หลายล่ามากเลยอ่ะ
งานนี้แหละค่ะเขาบอกว่าคุณเนมเพิ่งโสดเลยเนมปราการอ่ะพี่เนมอ่ะ
เออ ตอนแรกเหมือนว่าไม่มีชื่อเขาแล้วก็เออปรากฏว่ามา
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเอ๊ะเขาก็บอกว่าชอบผู้หญิงตัวเล็กอีกแล้ว
โอ้ย
สเปคแบบคล้ายๆอย่างนี้เลย
อ่ะ เราก็ชงไปอีกแล้ว
<laughs>
อ่ะ
เออเพราะ
ค่ะ
พี่เนมเขาชอบเขาแบบ
รู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จักกันไหมคะ
พี่เนมก็เคยร่วมงานกันครั้งหนึ่งค่ะ เคยไปเล่น MV ให้กับพี่เนม
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นชอบเราแต่ว่าเราแบบมีแฟนอยู่
อืมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แต่ตอนนี้เราโสดแล้วเขามีโอกาสไหมคะ
ก็ต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนแหละค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเขามาจีบก็โอเคว่ากัน
อันนี้ได้เจอนะ
นี่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเราอ่านข่าวเนาะ
ก็เมื่อกี้เธอเพิ่งพูดพี่แจ๊คเดี๋ยวเหอะ
เออ
เมื่อกี้เพิ่งพูด
เหมือนมิวไม่ค่อยเปิดอะไรใครเลยอ่ะ ชิว
ก็ยังไม่มีใครให้เปิดไง
ๆหรือเขาจีบแต่เราไม่รู้เรื่องเนี้ย
เอ้า คือเราก็เรารู้หรือเราไม่รู้แต่เราก็คือคิดว่าเขาเป็นเพื่อนไปก่อน
แล้วอย่างวันนี้เราได้เจอกับเขายังอ่ะ
อะไรนะคะ
เหมือนต้องรอให้ฝ่ายชายชัดเจนก่อน
เออไม่หรอกค่ะเราก็ เหมือนเราก็ ต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะเนาะเพราะว่าเหมือนแบบ คือเราก็ต้องแบบศึกษาให้ดีๆก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีคนนั้นอาจจะแบบเพิ่งเข้ามาแล้วเราจะไงจะให้เป็นแฟนเลยอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ได้ไงมันก็ต้องเป็นเพื่อนไปก่อนเพื่อแบบทำความรู้จักกันไปก่อน
เรามีสเปคไหมคะมิวอย่างเรา
ก็เป็นคนดีอะค่ะ
อย่างหนุ่มๆที่เป็นข่าวกับเรานี่พอมีใครแบบ
มีใครตรงสเปคไหม
ตรงสเปคเราบ้างไหมคะ
<laughs> ก็ตรงค่ะแต่ว่าสเปคมันก็ต้องแบบต้องรู้จักนิสัยใจคออะ
หนุ่มๆที่ไปข่าวหมดนี่ก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่ตอนนี้ทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันหมดเลย
คุณพ่อคุณ
คุยกันหมดคุยเป็นเพื่อนกันทุกคนเลย ไม่คือแบบมีคุยทุกคนใช่ไหมเป็นเพื่อนทุกคนใช่ไหม
พี่แป๊ะ จะยังไงกับมิวคะ
แม่ใจเย็นเนอะช่องเนอะ
คุณ
ก็ นี่ช่องสามนี่มันช่องสามหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีหนุ่มจริงอย่างที่บอก
อะไรนะคะ
สรุปไม่มีหนุ่มจริง
ไม่มีเนอะไม่มีตัว
สับขาหลอกหรือเปล่า
ก็คือยังไม่ได้แบบว่ามีใครที่แบบเป็นหนุ่มพิเศษเอางี้ดีกว่า แต่ทุกคนเราก็ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ปิดกั้นใช่ไหม
ไม่ได้แบบไม่ได้แบบขนาดปิดกั้นแต่ก็ยังตอนนี้ยังไม่ได้มีใครพิเศษเราก็ คิดว่าทุกคนก็คือเป็นเพื่อนที่ดีกับเราไปก่อนอย่างเงี้ย
สามารถทำคะแนนได้ทุกคนไหมคะ
โอ้ยนี่จะเชียร์ให้ใครเข้ามาเนี่ย
พ่อมาคุมแล้วนะพ่ออยู่ด้านหลัง
อ้าวพ่อมาแล้ว
แต่ขอถามนิดนึงซุงกิแต่งงานเรา
อืม
พ่อแม่มาหมดแล้วเนี่ย
ได้แบบว่าทักทายอะไรไหม ซุงกิ
คือ เราไม่ได้มีแบบว่า สามารถคุยอะไรกับเขา
แท็ก
ไม่ได้มีคอนแทคกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยินดีกับเขาด้วยค่ะเพราะเหมือนเราก็ชอบทั้งแบบทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบแต่งงานกันก็แบบว่า
เราทำงานด้วยกันไง
ต้องมีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้เจอกันอีกไหมคะซุงกิกับงานพรีเซนเตอร์
ณตอนนี้ยังไม่มีนะคะ